มึงน่ะหนี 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 รอสว่างลง
บักนี่มันเฮ็ดอีหยังนี่
นะ
หึ
มันดูด
เฮ็ดหยังนี่
สบายใจครับ
ฮะ บักน้อยๆนี่มันเฮ็ดอีหยัง หึ ทำอะไร เล่นขี้ตม หมูกินหญ้าในขี้ตม
ที่ประเทศอะไรไม่รู้เขาจะมี
เนี่ย ฮะ อ่ะอูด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 
มีที่นอนให้มันอ่ะ
ดูดหญ้า
คือโพรงซื้อ
อืม
แล้วรางอาหารเขาไว้ต่างหากข้างนอกเลย รางน้ำเขาไว้ต่างหาก มันก็เล่นยังสี่แหละยกมือ
อืม เล่นจังสีอยู่บักนี้กระจ่องอยู่ อย่าเด้อ มันเห็นโตอมชมพูอยู่มันเห็นเป็นตะกินอยู่
กวนจำม่ำจำม่ำเลยกวน
หอน ไอ้จ้ะ
สายผู้ดูแลหน่อย
เอ๊ะ ผู้ดูแลก็เป็นตาหยาน
คอยจะมาเรื่อยๆได้ไหม
อืม อยากมาไก่บักหมูอีกแล้ว หมุนเข้าไป อยู่แต่ในน้ำนะ
อืมมันฮ้อน
ไม่ต้องขึ้นไป
ฮะ ตัวนี้ บางคนมันสีทองเลยคน เรื่องอามา
ตัวเล็กแต่น้ำหนักยี่สิบสองเลย
<laughs> ตัน นี่เขาเอิ้นหนูอารมณ์ดี โพสในอันนี้หน่อยไอ้อะไรนะ เพจบา บาสองบาเลยเด้
บักนี่
นั่ง
จอบอยู่จอบสิกินเขาอยู่
หมากับหมูนี่ไม่ตรงไก่ข้นโอ้ยมันสิเปื่อนดิ
นอนเยยบักหมูแท้เนาะ
มานี่กล้วยมานี่ กล้วยมานี่
แม่
กูเว่าสองเสือสามเสือเด้อ มานี่ มานี่มึงไปหยากยังกว่าลูกหมูก็ใส่ความหัวตาย
บ่ต้องขึ้นมาลงไปผุนไป หมูคลุกแป้ง อันนั้นหมูอาบแดด คือสิสื่นใจแห้ง